สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวและแนะนำโครงการของท่านหน่อยค่ะ
ครับก็ผมนะครับคุณธนิตเหลืองรัตนแสงเป็นตัวแทนของบริษัท SIRITHANA REALESTATE ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ รางวัลที่ได้รับแล้วก็ชนะเลิศก็มีอยู่สองรางวัลนะครับก็คือ residential low rise นะครับแล้วก็อีกวันก็คือ environmental sustainable project นะครับ Beyond Hua Thale เนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่าเราเป็นโครงการที่ชนะเลิศรางวัลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือโครงการนี้จะมีพื้นที่สีเขียวมากกว่าปกติถึงสองเท่าแล้วก็เป็นโครงการที่มีการเอาน้ำเสียมาบำบัดเป็นโครงการที่มีการแยกขยะแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากนะครับ การออกแบบโครงการเนี่ยใช้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าบ้านเท่ๆที่อยากให้โลกเห็นคือจะเป็นบ้านที่ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับคลับเฮาส์แล้วก็ฟิตเนสเนี่ยจะดีไซน์ให้มันรู้สึกว่าเป็น modern มากที่สุดนะในโคราช ส่วนโครงการ Beyond Joho Sakrok เนี่ยนะครับก็ใช้คอนเซปต์ว่า Beyond Pride เนี่ยเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากคือใกล้ตลาดสดแล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้สถานที่สำคัญต่างๆโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าการที่ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ บ้านในโครงการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็มีมูลค่า ต่อราคาที่ดีมากนะครับก็สิริธนาเนี่ยนะครับเรามีคอนเซปต์ว่า we make luxury become accessible นะครับก็เป็นจุดยืนของโครงการแล้วก็เป็นจุดยืนของเป็น ความตั้งใจในการทำงานของเรานะครับขอบคุณครับ